โผล่ชัดปลิวหล่นต่อหน้าต่อตาไอ้ไข่ให้ชัดสองตัวสามตัว สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ นักเสี่ยงโชคนะคะแห่ขอโชคไอ้ไข่นะคะที่วัดแม่นาเรือจังหวัดพะเยานะคะไม่ผิดหวังได้เลขกลับไปจริงๆนะคะ ไปกันเลยค่ะไปที่จังหวัดพะเยานะคะ ไปที่วัดนาเรือนะคะตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยานะคะ บรรดาคอหวยนะคะต่างพากันนำขนมนมเนยน้ำแดงประทัดมาเซ่นไหว้ขอโชคลาภกับไอ้ไข่บริเวณวัดแม่นาเรือนะคะ ยิ่งใกล้วันหวยออกนะคะจะมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภนะคะแม้จะมีการระบาดของไวรัสโควิดนะคะ แต่เพื่อ การลุ้น ทุกคนอยากได้โชคได้ลาภก็มาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะคะบนบานศาลกล่าวก็ว่ากันไปนะคะ ทั้งนี้นะคะบรรดาคนที่มาขอโชคก็ไม่ผิดหวังนะคะหลังจากได้จุดประทัดแล้วก็จุดธูปนะคะ เลขธูปค่อยๆโผล่มานะคะ ในขณะที่เลขหางประทัดก็ปลิวหล่นลงตรงหน้านะคะมีทั้งสองตัวสามตัวนะคะโดยเลขสองตัวจะมีสี่ห้าห้าสี่ เก้าห้านะคะ แล้วก็ในขณะที่เลขสามตัวนะคะจะมี สามห้าศูนย์นะคะ สองหกสี่นะคะแปดเก้าสามนะคะแล้วก็ศูนย์ห้าแปดนะคะ นี่คือมาครบเลยนะคะสองตัวสามตัวนะคะ บรรดาคนที่ไปขอโชคกับไอ้ไข่ก็รีบจดเลยนะคะแล้วก็รีบไปซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเลยนะคะเพราะว่าทุกคนเชื่อว่างวดแรกของปีไอ้ไข่ต้องให้โชคแน่นอนนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ